แข่งกลยุทธ์อะอืม
โอเค มาเลย
เข้าปั๊บเลย
แป๊บเดียว <laughs> บอกเลยว่าไวจะจัด โอเค เล่นตัวอะไรดี อันนี้แล้วกัน เล่นตัวเดิมมาแหละ
พี่ก็
ไปทำปืนมาใหม่แล้วเรียบร้อย บอกเลยว่านิ่งมาก คือยกเว้นเอ็ม
พี่ก็
โฟร์ นะ ที่มันยัง ที่ยังไม่สมดุลอ่ะ มันเล็งช้าเหลือเกิน ไม่รู้เป็นอะไร
เปลี่ยนจาก เอ็ม โฟร์ เป็นสกาแล้วพี่ตอนเนี้ย
ใช่ <laughs> มีสกากับปืนอะไรไม่รู้ดี เป็น Assault Rifle เหมือนกันอะ คล้ายๆ เอ เค อะ นิ่งอยู่ ไม่ใช่นิ่งอยู่ นิ่งเลยแหละ คุมนิดนึงก็ โอ้โห ตรงเป้า
ตอนนี้สไนพี่เก็บเสียงใส่แม็กเพิ่มแม็ก
อือฮึ
ประกบคูณแปดโอ้เรียบร้อย
สโคกุมเปิด
ได้มาพร้อมกับ
อือฮึ
ได้มากับ skin
แต่ถึงอย่างนี้ก็ยังต้องเก็บปืนที่ต้องปลดล็อกด้วยการยิงอยู่เดียวนะ คือ พี เก้าสิบ ซึ่งผมยังทำไม่ได้ เยส ตอนนี้ตานำโดดอีกแล้ว
ตอนนี้พี่ก็รู้วิธีมีตังค์เหลือเอาไปใช้อะไรงี้ใช้ชุบทันทีได้อะไรได้
เออ เจอคน เจอคนแล้ว มาถึงก็เจอคนแล้ว
เจอประตู
โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
Head to the target. Enemy spotted.
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห สวย สวย สวยพี่ ข้างล่าง เต็มเลย ข้างล่างเต็มเลย โอ้ย จะตกตึก ตกดังตึก ตกหนึ่ง ซ้ำ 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 เจ๊กระสุนหมด
อืม
ขอบคุณที่ซ้ำให้
ต้องเล่นของใหญ่
เอา
Taking hits.
ไม่ไม่มี กระสุนไม่มี ฮัลโหล เฮล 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 เฮล
Enemy spotted.
ผม
โอ้โห กระสุน
I'm down.
เอา ชิด
เอา
ชิด ชิดชิด
Enemy spotted.
ชิด ชิด พี่เฮล
Head to the target.
เฮล เฮลแล้ว เฮลแล้ว
Head to the target.
เฮลแล้วพี่ เฮล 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 เพื่อน เพื่อน ช่วยกูก่อนเฮ้ย
Enemy spotted.
มึงยิงโดน เออ นั่นแหละ โอ้โห
อืม
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนพก
ปืนพกเนี่ย
ตาย
โอ้โห จะตายห่านเพราะปืนพกอ่ะ มันมาอีกแก้ว เอาอีกแก้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ มีใครอยู่ไหม มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ขออยู่ห่างๆแล้วกัน ยิงเสร็จเมื่อไหร่บอกผมด้วย
พี่ต้องไปซื้อปืนก่อนแป๊บนึง
โอ้ ไม้ตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเลย
ไม่รอด ไม่รอด
โอ้บีมมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย
มีแค่สี่สิบนัดอีก
โอ้โหยังไม่ทันได้ ทำอะไรเลย ตายรัวๆเลย
สงสัยน่าจะได้โดน
เออ ลาก่อนพี่ และตัวม่วงไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหแค่สะกิดก็ตายแล้ว
Five minutes later.
โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ ฝากเก็บปืนให้ผมด้วย จะไปดอยต่อ
เนี่ยตัวไม่เจอ น่าอยู่ข้างบน
Enemy hit!
วางต่อ
มีปืนอะไรให้ไหมเนี่ย ของเกลี้ยงมากตอนนี้
ปืนลูกหมดอีก ตังค์
ลูกหมดเหลือแต่แม่
โอเคหมดไปอีกทีม
นาทีระทึก โอ้โหมงมาอีกนิดนึงก็ได้กระสุนปืนได้ปืนแล้วน่ะ
มีตังค์ไหม
มีแค่สี่พันกว่าจน
นี่ไงที่ได้มาแล้วหมื่นห้า
แล้วว่าเปิดปืนห่านอะไรมาเนี่ย
ไปซื้อปืนก่อน ซื้อปืนซื้อลูก
คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยิงโอ้โห คือแบบ มดกัดทีเดียวก็ล่วงได้แล้วอ่ะ เฮ้ยเปิดคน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 
ไปกันไม่รอเลย
โอ้โห คน
เร็ว
คนเหมือนกันเอาโค แค่ ไม่ต้องล่วงเอาเสือกล่วงไปกลับมา เอ้ามีอีกเหรอ
กัน
โอเคล่วงอะ
ปักเรดาร์
เฮ้ยกูตกใจหมดโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากระสุนหากระสุนก่อนกระสุนตอนนี้หมดมาก หมดแบบรวดเร็วเลย โอเคกระสุนได้มาแล้ว ยาชุบเลยหนึ่ง ใครมาวะตกใจ แม่ง เอาสไนมา โอเค อนาถกับชีวิตเหลือเกิน เดินเดินอยู่ตายเดินเดินอยู่ตายได้อะ
ปืนทอง เอ ถ้ามี
ฝั่งนู้นมีไหม
เมโลปี้กำลังส่อง ใช้วิธีนี้
โล่งจัดอะ เดี๋ยว แต่ถ้าเตรียมที่กำลังจะขึ้นอะมีแน่
ใช้เครื่องบินส่องแล้ว
ยู เอ วี โอ้พี่ตังไม่มี
เราไปตรงนี้ กันเดี๋ยว
This is a good spot.
โอเค
เฮ้ยใครวะ
Taking hits! Enemy spotted!
เอ็งเป็นอะไร
แตก ขอเก็บเลเวลหน่อยนะจ๊ะ ผมว่าไม่เวอร์กันนะ เอ๊ะเหมือนมีใครอยู่ในนั้นเปล่าวะ
ไหน
อ๋อคิดไปเอง แค่จุดบอกภารกิจเฉย
อ๋อ รับภารกิจทำพวกภารกิจไล่ล่าดีกว่าเราจะได้รู้ด้วยมันหยุด
ๆอือฮึ
ปักเรดาร์เลยนะ
ระแวงเสียงเพื่อนร่วมทีมตัวเองเนี่ยแหละ ข้างหลังหรือเปล่า โอ้เพื่อนเพื่อนไปส่องหลังหมดแล้วพี่
ที่เจอแล้ว
Enemy spotted!
วิ่งแอบไป
อ้าวไปไหนแล้ว
มันแอบใต้ต้นไม้ วิ่งไวเหลือเกิน แอบอยู่ไหนแล้วไม่รู้
เออ นักวิ่งทีมชาติ
วิ่งอย่างไว
นักยิงนักนักนักวิ่งทีมชาติด้วยแหละ
เออช่าง ตัวเดียวกับแชมป์ ปักเรดาร์ได้ห้าสิบฟุต
โอ้โห
อืม
Enemy spotted.
เจ็บอยู่
The safe zone
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ปืนหน่วงมาก ไม่ไงพี่ตัวเหมือนผมอะ
นี่
งานไงตัวเหมือนผมอะ
ตอนไหน ตอนไหนนี่มันแจ่มจริง
โอ้
เฮ้ย จ๊ะเอ๋ตัวเองทำอย่างนี้
ปืนโอ้โหอย่างช้าจะเล็งกว่าจะเล็งเขาคนสอยกันหมดแล้ว
ปักเรดาร์
ไม่ได้อัพ ข้างหลัง ข้างหลังน่าจะเยอะ ข้างหลังน่าจะเยอะเลย
ลุย
ไปงั้นเราไปทางนั้นดีกว่า การเรียกหาตีนคืองานของเรา โอ้โห ไอ้แค่นี้ยังกลางร่มไม่ได้อีก
นี่แหละ
อืม อยากเปลี่ยนสไนมากเลย
ใช้เงินแก้ปัญหา
เงินแก้ปัญหา ข้างล่าง ข้างล่างเจอแน่นอน ข้างล่างเจอแน่นอน
นี่ไง ล่วงไปหนึ่ง
The safe zone has been redefined.
แต่เข้าเซฟอยู่ ซื้อกระสุนแล้วก็
เมื่อกี้เห็นรอยแดงๆแถวนี้หายไปไหนก็ก็ไม่รู้
ยิงล่วงไปตัวตะแกะ เฮ้ยใครไหน เองเป็นใคร ตัวนี้มันดียิงตายตัวนั้นบอกตำแหน่งเพื่อนที่เหลือในทีมด้วย
โอ้ น่าจะ น่าจะหมดแล้วล่ะ
อืม แป๊บเจอเครื่องพ่นยากันโอเค เหลืออีกสองตัว อาเกล่าแป๊บ นี่ไง
ปักกิ่งเลยปักกิ่ง
ปักแล้วปักแล้ว เอ๊ะรถเนี่ย
โอ้เก็บแล้วเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างหน้าข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลย จะเอ๋จะเอ๋นั่นเนี่ย เรียบร้อย
ร้อย ก็คือ กา
ปืนไม่นิ่งเลยอะ <laughs> ว่าแค่นี้แหละ กว่าจะส่องทีเพื่อนล่อไปแดกหมดแล้ว เอาใครมาเชิญเป็นเพื่อนไม่เอา
Five minutes later.
ตาโดด
ปอปืนอยู่ไหน
ไม่เจอกองปืนเลยแต่มีคนลงมาเพียบเลยด้วย
ใช่ อย่าเรียกว่าคนเรียกว่าติง คนลงมาข้างล่างดีกว่าพี่ โอ้อย่างน้อยก็สกาแล้ววะ
เอ็มสี่ ตัดทองสี่พัน
แต่ช้อปปิ้งในนี้สักแป๊บหนึ่ง
The safe zone has been redefined.
ลงมาก็ได้สามพันห้าแล้ว
พี่มีห้าพันแล้วตอนนี้ คนลงด้วยกันเป็นหมด
เดินฟังเสียงตีนอยู่ เงียบๆไม่ใช่เลยฟังเสียงอยู่
เล่นไม่ไหว
คนไปไหนกันหมดวะ ทีพร้อมแล้วแต่ไม่มีคนมาคือยังไงเนี่ย โอ้โหสามร้อยกว่าเมตร
ไปตรงนั้นเนี่ย
เอง mark ก็ยัง mark ได้ยังไงนะสามร้อยกว่าเมตร
ใครพี่นะ
ใช่พี่ mark ไม่ได้ยังไง เจอรถอะ
รถยนต์เนี่ย อ๋อมันเห็นในแมปเลยกดตัว เอ็ม ดูอะ
อ๋อ น่าจะเป็นพี่ น่าจะเป็นพวกสายพวก hack map แล้วมั้ง
อืม พี่เห็นรถทุกคันในแมปเลย
อือฮะ
พี่ก็นึกว่าเห็นกันทุกตัวเลย
มันแล้วแต่มันแล้วแต่มันมันเฉพาะตัวเลยไง มีไหมคน ไม่มีแต่ข้างล่างน่าจะมี
น่าเรดาร์มาปักแถวนี้
ปักกิ่ง
ปักไปแล้ว
เรียบร้อยอร่อยเลยทีนี้
ดู ดูเลย
เงียบกริบเหงาเหงาไหมล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นละ
Enemy spotted.
โอ้ยข้างล่างอีกข้างล่างอีก
Enemy spotted.
สวย โอ้โห
ในเหลือสามนัด แย่ละ
โอ้โห
แต่มีลูกไหนหน่อยไหม
เพ่ มีอยู่เก้านัด <laughs> เออคราวนี้ <laughs> เก้านัดจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
Taking hits.
ไอ้ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
มีลูกตะไนไหม
เอาเลยพี่ดูที่มีไหม
ไม่มีมีแต่ปืนกล
เจริญเถอะเอ้ย
แล้ว
โอ้โหปืน ไม่มีกล้องมันจะลำบากเลยอะ
โอเค
ใน Enlisted แม่งพี่ใน
เราไป
Enlisted อะยิงยากกว่านี้อีกสกา <laughs> ต้องต้องต้องย่อยิงอะ
Using a bandage.
ไม่น่าเรียกว่ายิง
เรียกว่าตามยถากรรมดีกว่า
ไปเรียก airdrop มา
สวยสวยสวย airdrop ต้องการปืนสกา สักกระบอกหนึ่ง
Weapon here.
นะ
มันมี support แกนก็ไปไว
เดี๋ยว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 มีกล่องกระสุนไหมในเนี้ยเอ๊ะมีกล่องละมีร้านค้าไหมในเนี้ย
มี มีไหมดูดิ
เออ เหมือนจะไม่นะ
ไม่มี แต่มี คน
Satellite scan in progress.
เฮ้ผมเอาไอ้นี่มาด้วย เนี่ย
ใหญ่นะ โอ้ยของใหญ่
<laughs> ของดี
เดี๋ยวนะเรา
ของดีประจำตำบล
มีรับภารกิจไล่ล่า
รับรองอร่อยแน่นอน
นี่ไงไล่ล่า กดแมปดูเลยนั่นแหละเราไปล่ากัน
โอ้โหใครเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเลย
เนี่ยภารกิจไล่ล่า เอาให้หมดทีม
โอ้ เฮ้ยข้างหน้าหรือเปล่าพี่ ข้างหน้าเราหรือเปล่า ปิ้ว
Enemy spotted.
โด น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
โอ้ย ติงยังไงแล้ว โอ้ยโดนอะไรวะน่ะฮัลโหล อยู่ดีๆก็หน้ามืด
เพิ่งได้ลูกตะไนเอง เดี๋ยวมันมาซ้ำ
ใช่ มันจะมาซ้ำผม เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ที่หลบดีๆก่อน
ลวงไป
โอเคพี่พี่มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวหน่อยตัว
ลวงสอง
โอเค
ไปสัก
อู้
ทีม
อู้
แบ่งกันเรียบร้อย
อู้พี่ แต่ตอนเนี้ยหน้ามืดแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งทีมมาแล้ว
ทำไมตัวบางจังวะเนี่ย
ฉันไม่ได้เก็บตังค์เลยเหรอ
สภาพคือ ซื้อสภาพคือ โอ้โห เกาะแบบเหมือนเกาะจะแน่นนะ แต่หืม
Using a bandage.
เดี๋ยว ใครจะมายิงอะไรแถวนี้ไม่เอา ตอนนี้ไม่พร้อม เป็น โอ้โห
เป็นไปข้างบนโน้น
เดี๋ยวจะขอเก็บของก่อน
โอเค
โอ้ ปืนอะไรวะน่ะ
เอ๊ะเพื่อนเรามารวมกันแล้ว
มังกรระบำ
เราไปตรงนู้นกันเลย ไปตรงนู้นกัน
อือฮึ โอ้โห
สกาแต่งแดงแจ๋เลย
ของผมพี่ ผมเปลี่ยนละ
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้ ได้ ได้ ได้ของที่ดีกว่า
ไปตู้ซื้อแล้ว
อืม
Using a bandage.
ก็ ซื้อกรอบพลังงาน
ใช่ พอบางเหลือเกินอ่ะ เออ ข้างหน้าอาจมี
ไม่อ่านแต่มีเลย
เงียบกิ๊บ ไม่แน่ฝั่งโน้นอ่ะมีข้างล่างเนินก็ได้พี่ ใครจะรู้
The safe zone has been redefined.
หรือไม่ก็ตรงเนินอะลงมาปุ๊บเจอเลยอะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่มี ก็ไปอยู่ไหนกันบอกว่า
ฝั่งตรงข้ามมีไหม
อืม อาร์ พี จี เองนี่ damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ช่วยเลย
ต้องรับภารกิจไล่ล่า นี่ไงร้านค้า
มีอยู่สามหมื่นอะ
จะอยากเป็น
ยายาชุบ
Revival kit here.
อ้าวผมมีอยู่แล้ว
อ้าว
ผมมีอยู่แล้ว ผมมีอยู่แล้ว
พี่ก็มีอยู่แล้วพี่เก็บไม่ได้
อ้าว
ซื้อมาเปลือง
แล้ว อื้อหือ เกาะพลัง
อืม กรอบพลังไม่มี
มัน แล้วตรงนี้น่าจะมีอันนี้อีก
เฮ้ย ภารกิจไล่ล่า รับก่อน
เกาะพลังขอเกาะหน่อย
นี่ไง ภารกิจไล่ล่าได้แล้ว
ใกล้ๆเลยพี่ใกล้ๆเลย โอเคม่วง ม่วงแล้วทีนี้
หลุดลงยาวเลย
ไม่รูดหรอกมันอาจจะขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้
พี่เนี่ยลงเอง สไลด์ยาว
เฮ้ยเหมือนมันจะขึ้นมาป่ะพี่ พี่ผมว่าผมขึ้นไปดีกว่า เอ้ยเหมือนจะมาทางซ้ายมาทางขวามาทางผมอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อาจารย์เอตัวเอง
อาจารย์เอตัวเอง
เอาล่วงเลยทีนี้อ้าวทีนี้เจริญพรเพื่อนมาอยู่อืม ผมบอกแล้ว โอ้โหอุตส่าห์ของ แล้วใครมันแต่ง เอ็ม โฟร์ ให้มึงโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงพี่ เอ็ม โฟร์ อ่ะ คือแบบ
โอ๊ยพี่ก็ล่วง
เป็นการส่องที่หน่วงจะจัดอ่ะ
พี่ล่วงพี่ล่วง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงพี่เลย
โอ้พี่ โอ้ โหไปช่วยทันไหมเนี่ย
โอ้ยตายแล้วพี่
มันแหละโอ้โหไม่ตาย ยิงสิเออ
ตบพี่
โอ้โห
ตายไหม
มันตายแล้วโอ้โห อาร์ พี จี บ้าอะไรวะเนี่ย
Weapon here. Revival kit here.
โอ้ยใครมา
พี่พี่พี่ใจเย็น
ตกใจหมด โอ้โห มันไม่ยอมตายอะไรวะ อาร์ พี จี ระยะใกล้นะ
มังกร
Using a bandage.
โอ้พี่มังกรอย่าไปใช้เลย
เดี๋ยวพี่เป็นคนลองเอง
Safe zone has been redefined.
พี่ตายเพราะไอ้กระบอกเนี่ยพี่ข้องใจจริง
เอาสกาดีกว่าเหอะมังกรไม่ต้องการเลยอะ มันยิงกันตรงไหนนะ ลองสุ่มไปดูดิ แล้วมึงดิ่งฟ้าคืออะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่
แต่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้ป่ะตู้ป่ะ เฮ้ยลงล่างเลยลงล่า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 ง
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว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 พี่ขึ้นมาแล้ว ตัวเดิมไปตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ตัวเองจะกิน
โอ้น่าจะ น่าจะซ้ำไอ้นี่ซะหน่อยด้วย อาร์ พี จี อ่ะ
นั่นเนี่ยพวกมันอยู่ข้างหลัง
มา เอ๊ะ
มันมีพวกอยู่แถวๆ
Using a bandage.
เพื่อนสีเหลืองเราอะ
Loadout airdrop incoming.
อะไรอยู่กับเพื่อนละ ให้เพื่อนคนนู้นไปลุยเดี่ยวดีกว่า
เดี๋ยวยิงอะไรกันนะ เออเจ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 อหนักแน่นั่นแหละล่วงเลย
ไม่ไม่ลวงไปแล้ว
โอ้ไอ้นี่ก็ทีจังเลย ใจเย็น กำลังไปโว้ย
เออ เห็นละ
Head to the target.
ตรงไหนพี่
ไม่ต้องเลย
เออพี่เหมือนข้างหลังมันจะมาสวนเราอ่ะ พี่ระวังหลังด้วย ในในแมปในแมป เอาไปติดฐานอะไรตอนนี้โอ้โห โอ้โหมาติดอะไรตอนเนี้ย เอ้ย อาร์ พี จี เวน หลายรอบแล้วเนี่ยโอ้โห
Using a bandage.
พี่ข้างหลังเต็มเลยถ้าจะมานะ
ไปอีกสองตัว
ใช่ หลังรั่วหลังรั่วหลังรั่ว
สแกนละ
โอเค เจอแน่นอนอะ
The safe zone has been redefined.
ลือไม่ต้องยิง
Missile bombardment on its way.
แล้วกลัวยิงอะไรของกูเนี่ยโอ้โห
บนฟ้า พึ่งโดดลงมาเลย
โอ้โห
ไอ้พวกพึ่งโดดล่มมันเต็มเลย
โอ้เอ้ยเอ้ยเจ็บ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  ข้างบนพี่ข้างบนข้างบนเต็มเลย พี่ข้างบนข้างบน
มันเนี่ยเนาะ
เฮ้ยกระสุนหมดเลยตอนนี้
โอ้ย เวน ใช้อะไรเอ็มสี่
เวรกรรมโห
เอ มันตายยัง
ตรงนี้ตายแล้วยังน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะพี่
เหลืออีกสามมัน
เออฮะ มันชุบเรื่อยๆเลย เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเล่นอยู่เนี่ย ไม่ไม่ไม่
ตัวนี้ขอซ้ำ เฮ้ยตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวไหนอีก
เอา
โอ้ก็
อันเดียว
สกาไม่ได้เรื่องเลยอะ
ตะเกาแล้ว
เออพี่พี่ข้างหน้าพี่เลย
เรามีสี่อะ เก่งไม่กลัวหรอกกลัวลุม
Head over here.
The safe zone is shifting.
เรียบร้อย ฉลองหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ฉลองไปงานเลยเหรอ
ฉลอง rocket jump โป้ง
เอ็ม
ไม่เน้นเอ็มเน้นเข้ารอบ
<laughs>